เอาละครับอยู่กับผม Copper TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟแล้วก็จะเล่นเซิร์ฟนี้ไปด้วยเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นชื่อว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟมินิเกม ห้ามินิเกมนะครับ แต่ส่วนมากคนเล่นมินิเกม Murder หรือฆาตกรเยอะมากนะครับ ผมก็เลยจะมาแจกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไอ พี ครับ stop คลิปแล้วเขียนไปเลย เนี่ยครับ stop คลิปแล้วเขียนเลยนะครับ โอเคครับ ผมจะไปเล่นเลย นี่ครับ ผมจะเล่นมินิเกม Murder สนุกมากนะครับ ตอนแรกต้องสมัคร วิธีสมัครก็ต้องต้องทำแบบนี้ครับ ทับ R E G I S T E R เดี๋ยวเดี๋ยว ทับ R E G นี่ครับ R E ครับ R เดี๋ยวเราผมสมัครไปแล้วนะครับ เราเขียนทับ R G ตะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยรหัส เดี๋ยวผมสอนวิธีสมัครใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ นี่ครับพวกมินิเกมครับ อันนี้เอาชีวิตรอด Skywars มีหนึ่งคน Murder นี่ครับ นะครับ Murder มีเยอะมากเลยนะครับ ผมจะไล่นะครับ เพราะมันสนุกครับ โอเคครับ เข้ามากันแล้วเราก็เลือกห้องกัน โอ้ย bug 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 เออเราจะเล่นอันนี้ โอเคครับ เราก็ต้องรอนะครับ ต้องรอให้คนเขามาเล่นเยอะๆนี่ครับ รอรอ นี่ครับเรารอวินาทีตรงนี้นะครับ ตรงข้างบนเนี่ยครับ เรารอ เราต้องรอนะครับ อะไรอ่ะ แบะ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  no นี่ครับ อืม จึ๊บ อืมมินิเกมนี้ก็หนุกใช้ได้เลยครับ โอเคครับ ใกล้จะเริ่มเกมแล้ว ไม่เชื่อดูวิข้างบนเลยนะครับ นี่ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เริ่มเกม อู้ได้เป็น murder เออ ไม่ใช่ได้เป็นเอออะไรวะ innocent หรือมั้ง เออเป็นฆาตกรหรือเปล่า โอเคครับ เราจะเล่นสักหนึ่งตาให้ดูเลยว้ายตายแล้วเหรอ ใครฆ่า อ๋อ ยังไม่มีใครตายนะครับ โอเคครับ เราก็จะเก็บ ทองนะครับ อยากรู้ใครเป็นฆาตกร แล้ว ครับเราก็จะเก็บทองไปเลยแล้ว จึ๊บโอเค เสียว นี่ครับเราก็จะ ขึ้นบันไดทางนี้ไปนะครับ จุ๊บโอ้ยตกอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เจ็ด แปด ผมเสียวคนข้างหลังเป็นฆาตกรตัวไม้เป็นเปล่าเออเออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยไปแล้วไปแล้ว ผมเห็นฆาตกรแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำอะไรเราเลยไม่นะไม่โอเคมา มาดิ ตรงนี้ปุ๊บโอ้ยยิงไม่ทันครับเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไหม ย้อนคลิปไปดูได้เลยครับ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวไม้ก่อน อู้ได้ธนูแล้วแต่ยิงไม่โดนนะครับ น่าเสียดายมากครับ ที่ไหนครับตัวไม้ โอ้ ถือดาบมาวิ่งจันเลย เฮ้ยดูรีเพย์เลยอู้ตอนตรงนี้มีต้องสาม เฮ้ยครับคลิปนี้ก็เป็นว่าจบกันแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ